สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูหน่อยในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ในหน้าที่ 91 นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขาถามว่าข้อที่ 1 การสร้างโจทย์ปัญหาค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบ จากประโยคสัญลักษณ์ จากประโยคสัญลักษณ์นี้แสดงว่ายังไงเขามีประโยคสัญลักษณ์หรือตัวเลขมาให้เรา โดยการที่เราจะต้องสร้างโจทย์ให้ตรงกับตัวเลขในประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดไว้ให้ นักเรียนดูในรูปภาพค่ะ รูปภาพเป็นรูปร้านค้าใช่ไหมคะ ร้านสะดวกซื้อร้านค้ามีของขายเต็มไปหมดเลย เช่นอะไรได้บ้างเอ่ยลองดูซิลองเดากันหน่อยสิ เช่นอันนี้น่าจะเป็นน้ำมันพืช น้ำปลา เยลลี่ นม น้ำผลไม้ น่าจะใช่นะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆบีทาเก้นใช่ไหมคะ แต่รูปภาพของคุณครูก็ไม่ค่อยชัดนะ อันนี้รูปภาพอาจจะเป็นน้ำยาล้างจาน หรือไม่ก็พวกน้ำยาซักผ้านะคะ และอุปกรณ์พวกเครื่องใช้เครื่องเขียนก็คือพวกดินสอ อันนี้น่าจะเป็นนมหรือปลาเป็นปลากระป๋องมากกว่าถ้าพูดถึงนะครูหน่อยสรุปคร่าวๆแล้วกันว่าในรูปภาพมีประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะ ดูโจทย์ที่ครูหน่อยตั้งขึ้นมา วันนี้นักเรียนจะต้องสร้างโจทย์เองโดยที่เอาประโยคสัญลักษณ์มาใส่ในโจทย์ ครูหน่อยเขียนโจทย์ว่า ครูหน่อย ซื้อน้ำปลาราคา 60 บาท 60 บาท และซื้อนมกับเยลลี่ในราคา 80 บาท 80 บาท ครูหน่อยติ๊กตรงนี้ไว้ ครูหน่อยซื้อของรวมกันทั้งหมดกี่บาท ครูหน่อยซื้อทั้งน้ำปลาในราคา 60 บาท และซื้อขนมเยลลี่ในราคา 80 บาท ครูหน่อยซื้อของรวมกันทั้งหมดกี่บาทคะ รวมกันบวกหรือลบ บวก เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องค่ะ เป็นประโยคบวกกัน 60 บวก 80 เท่ากับสี่เหลี่ยม จบแล้วค่ะ อันนี้คือการสร้างโจทย์ประโยคสัญลักษณ์ หรือโจทย์ปัญหานั่นเอง เรามาดูข้อที่ 2 กัน ง่ายไหมคะ ข้อที่ 2 ก็ง่ายค่ะ ข้อที่ 2 เรามาดูประโยคสัญลักษณ์ก่อน ประโยคสัญลักษณ์เขาบอกว่า 135 ลบ 120 เท่ากับสี่เหลี่ยม ข้อนี้เป็นผลลบนะ เราก็จะต้องตั้งโจทย์ให้มันเป็นผลลบให้ได้ เรามาดูโจทย์กันค่ะ ครูหน่อยซื้อน้ำยาล้างจานขวดใหญ่ราคา 135 บาท ตรงนี้นะ 135 บาท ซื้อน้ำและขนมเพิ่มอีก 120 บาท นี่ไง 120 บาท ตรงกับประโยคสัญลักษณ์ที่ให้มา น้ำยาล้างจานราคาน้อยกว่าน้ำและขนมกี่บาท น้ำยาล้างจานราคาน้อยกว่าน้ำและขนมกี่บาท ข้อนี้เป็นอะไรคะ เป็นคำตอบคือปัญหาของการลบนั่นเอง จบแล้วค่ะ อันนี้คือตัวอย่างในการเขียนสร้างโจทย์ปัญหา เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ ในหน้าที่ 91 นะคะ ค่ะ เรามาดูในหน้าที่ 92 นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากผลจากการประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิมในหน้าที่ 91 เหมือนเดิม แต่รูปภาพเปลี่ยนไปนะคะ รูปภาพเปลี่ยนไปเป็นรูปฟาร์มแห่งหนึ่งค่ะ มีทั้งคน ทั้งแกะ ทั้งไก่ ทั้งวัว แล้วก็ผลไม้ คือมะม่วง ผักก็คืออะไรคะ แครอท แล้วก็ข้าวโพดใช่ไหมคะ เรามาดูกันว่าเราจะสามารถยกตัวอย่างในข้อนี้ ในหน้าที่ 92 นี้ได้อย่างไรบ้าง อันดับแรกนักเรียนจะต้องดูนี่นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ว่าเขาให้ประโยคสัญลักษณ์นี้มาเนี่ย ประโยคการบวกหรือประโยคการลบ ในข้อนี้เช่นอะไรได้บ้าง ครูหน่อยจะไม่เขียนนะ ครูหน่อยจะบอกและให้นักเรียนฟัง ในข้อนี้เช่นอะไรได้บ้าง เช่น คนนี้ชื่อลุงอะไรดี เดี๋ยวครูหน่อยตั้งชื่อลุงก่อน ลุงไก่แล้วกันนะคะ ลุงไก่นำแครอทไปขายที่ตลาด ในราคา 340 บาท และนำมะม่วงไปขายให้กับป้ามาลี ในราคา 100 บาท ลุงไก่ ขายมะม่วงน้อยกว่าขายแครอทกี่บาท อันนี้คือตัวอย่างสัญลักษณ์ของการลบใช่ไหมคะ แล้วครูดูในข้อนี้ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การบวก ประโยคสัญลักษณ์การบวกก็เช่นอะไรได้บ้างคะ เช่น ลุงไก่นำข้าวโพดไปขายในราคา 240 บาท และนำไก่ไปขายที่ตลาดในราคา 120 บาท ลุงไก่ได้เงินราคาข้าวโพดกับการขายไก่ทั้งหมดกี่บาท อันนี้ก็คือเป็นประโยคของการบวก วันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำ2หน้านะ ทำ2หน้านะคะ คือหน้า 91 และ 92 ลงไปในแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ เขียนหนังสือให้เรียบร้อย เดี๋ยวคุณครู จะมาตรวจดู เพราะว่าเดี๋ยวจะใกล้ส่งงานแล้ว แล้วก็จะจบบทที่ 2 และเรื่องการบวกและการลบ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันในเรื่องของการวัดความยาวแล้วสำหรับวันนี้นะคะครูหน่อยขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ